สังเกตแล้วส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยจะมีภูเขาหินปูนล้อมรอบซึ่งดินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีแดงมันปูหมดเลยครับ
มีความรู้สึกว่าดินที่เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นดินภูเขาไฟเก่าหรือเปล่า แล้ววันนี้พอเรามาดูในแปลงแล้วเนี่ยก็เป็นการปลูกทุเรียนแบบสมลม มีไม้หลายอย่างปลูกอยู่ด้วยคือแบบใต้เดิมๆ
มี มีกล้วยครับผม
เห็นบอกว่าท่านประธานเนี่ยกับพี่ดำเนี่ยครับทำทุเรียนออกสองรอบต่อปีทำยังไงบ้างครับพี่เราเวลาขายที่นี่ขายยังไงครับท่านประธาน มีลงมารับซื้อหรือว่าชุมชนตั้งยังไงกันบ้างครับ ญี่ปุ่นน่ะรู้นะครับว่า
ใช่ครับผม
ตรงนี้ดีแล้วก็มาที่นี่ก่อนเรานะครับ
มา
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เขามา survey ประเทศไทยทั้งประเทศแล้วเขารู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นยังไงตรงไหนแต่คนไทยเราอ่ะไม่ค่อยทราบกัน
ทุเรียนจะอร่อยไม่ได้นะครับมันต้องมีสามองค์ประกอบหนึ่งเกษตรกรสองลงสามการตัดเก็บเกี่ยวมาตรฐานต้องได้มีดินดีคนดีพ่อค้าดีนะครับผมมองถึงคุณภาพนะครับ
ใช่ใช่ครับ
การทำทุเรียนหรือผลไม้ต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ย
คือเราเก็บเกี่ยวอยู่ในห้วงเวลาที่เหมาะสมนะและก็จะได้คุณภาพ
พี่รณรงค์เนี่ยหลังจากที่ได้เจอการทำมาตรฐานแกปหรือ จี เอ็ม พี อะไรไปแล้วเนี่ยมันต้องค่อยๆปรับตัวกันยังไงบ้างครับตรงนี้
อร่อยไหมอาจารย์
อืม
อร่อยนะ
<laughs> เขาเรียกว่าถึงถ้ำสิงห์แล้วครับ สวัสดีครับผมอาจารย์วรพัฒน์ Vachirayagorn จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้เราจะมากันอยู่ที่ถ้ำสิงห์นะครับที่จังหวัดชุมพรเหตุที่พาเรามาวันนี้เนื่องจากเนื้อทุเรียนที่เราได้จากถ้ำสิงห์ไปเนี่ยมีเนื้อพิเศษนะครับเลยจึงเป็นเหตุที่เราต้องมาชมที่นี่ว่ามันมีดินพิเศษยังไงบ้างวันนี้เราอยู่กับประธานแปลงใหญ่
ผมผู้ใหญ่ปรีชาเสนแก้วครับประธานแปลงใหญ่ตำบลถ้ำสิงห์วังใหม่
ครับผม
ครับผมรณรงค์เสนแก้วครับ รองประธานแปลงใหญ่ถ้ำสิงห์วังใหม่ครับ
ครับผม ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้นะครับหลังจากที่ได้ทานเนื้อทุเรียนไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อทุเรียนที่เนี่ยจากเดิมเนี่ยที่เคยรู้แล้วว่าถ้ำสิงห์เนี่ยอร่อยตั้งแต่ในอดีตมาด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีทุเรียนที่มีรสชาติดีหลายๆที่เนี่ยครับก็เลยต้องพามาดูว่าดินที่นี่สภาพอากาศที่นี่สภาพแวดล้อมที่นี่เป็นยังไงจึงทำให้ทุเรียนถ้ำสิงห์ที่เนี่ยมีความอร่อยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงกันเลยครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับเชิญเชิญครับ ตรงเนี้ยปลูกมากี่ปีแล้วครับมากี่รุ่นแล้วครับมากี่กี่กี่
รุ่นนี้จริงๆจริงๆแล้วก็
ชั่วกี่ชั่วอายุคนนะกี่กี่นั่นแล้วครับ
สภาพพื้นที่ตรงนี้จากการปลูกมาแล้วเนี่ยหลังพายุเกนะครับ
หลังพายุเกใช่ไหมครับ
ซึ่งพายุเกเนี่ย
อ๋อ
จังหวัดชุมพรในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ
สามสิบสองอ๋อ
หลังจากนั้นก็เกษตรกรก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพโดยการจากกาแฟมาเป็นทุเรียนนะครับก็มานำทุเรียนมาปลูกนะครับอย่างต้นใหญ่ๆนี่ก็อายุก็
อ๋อครับ
สามสิบกว่าปีนะครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ตกตกแล้วประมาณสามสิบห้าปีนะครับต้นใหญ่นะ
อ๋อครับผม ครับผม
ก็หลังพายุเก
แล้วสภาพเนี่ยผมเดินเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าดินตรงเนี้ยจะไม่เหมือนดินที่อื่นดินจะเป็นดินแดงมันมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับพี่
จริงๆแล้วดินตรงดินชุดนี้นะครับจากการค้นพบของส่วนราชการเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดินดินชุดกระบี่นะครับ
กระบี่
ซึ่งมันมีความพิเศษในเรื่องของธาตุอาหารนะครับ
ครับผม
หนึ่งซับน้ำได้ดี สอง ปลูกพืชรากพืชสามารถชอนชัยกินอาหารได้ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าทางภาคใต้หรือว่าทางพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยเขาจะเรียกว่าดินแดงมันปูนะครับ
อ๋อดินแดงมันปู
หรือว่าดินจริงๆแล้วมันเป็นดินเหนียวร่วนไม่มีลูกรังนะครับ
อืม
ไม่มีลูกรังดินจะเป็นสีแดงมันปูเลยครับจะเป็นน้ำมันดินดีมากเลยครับ
เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยจากสภาพภูมิประเทศแล้วก็ลักษณะดินเนี่ยเป็นดินเฉพาะเอกลักษณ์เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าดินที่เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นดินภูเขาไฟเก่าหรือเปล่าแต่ว่ามันนานมาแล้วเนี่ยเพราะลักษณะดินลักษณะแบบนี้จะเป็นดินพิเศษอย่างเช่นที่จันทบุรีก็มีภูเขาไฟเก่าอยู่
ครับผม
สี่ห้าลูกจนกระทั่งถึงตราดเนี่ยแล้วก็มาที่ศรีสะเกษมาที่บุรีรัมย์
ครับผม
แล้วก็อีกหลายๆที่ในภาคอีสานเนี่ยซึ่งเป็นดินภูเขาไฟที่ตายแล้วทุกที่เลยจะมีดินแดงแบบนี้ซึ่งหน้าดินจะลึกที่นี่หน้าดินลึกเท่าไหร่ครับ
หน้าดินเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ
โอ้โห
ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเมตรนะครับสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดชุมพรนะครับร่วมกับเกษตรจังหวัดชุมพรเนี่ย
สุดยอด ครับ
ให้มาเก็บข้อมูลเก็บตัวอย่างวิเคราะห์ดินเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยเรามีการรวบรวมสมาชิก
ครับ
เก็บตัวอย่างดินเพื่อไปวิเคราะห์ที่หลังสวนนะครับ
ครับผม
ที่สถานพัฒนาที่ดินที่จังหวัดที่หลังสวนก็
ครับ
ผมวิเคราะห์ดินว่าธาตุเหล็กนะครับตัวนี้จะมีธาตุเหล็กสูง นะครับเพราะว่าดินเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า
อาจารย์ ครับผม
ดินสีแดงนะครับมันเกิดคำว่าดินเนี่ยมันเกิดมาจากการเขาเรียกว่าสลายตัวของซากพืชซากสัตว์หรือว่าหินภูเขาหินปูนนะครับสังเกตแล้วส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยจะมีภูเขาหินปูนล้อมรอบซึ่งดินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีแดงมันปูหมดเลยครับ
ตัว อ่า อือฮึ หลังจากที่ผมทานทุเรียนไปแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่ละ ทุเรียนทุเรียนที่เนี่ยต้องมีลักษณะพื้นที่สภาพอากาศภูมิประเทศอะไรซึ่งแตกต่างกันไปแล้ววันนี้พอเรามาดูในแปลงแล้วเนี่ยก็เป็นการปลูกทุเรียนแบบสมลมมีไม้หลายอย่างปลูกอยู่ด้วยคือแบบใต้เดิมๆเห็นบอกว่าทางท่านประธานเนี่ยกับพี่ดำเนี่ยครับก็ทำทุเรียนออกสองรอบต่อปี
มี มีกล้วยครับผม
ทำยังไงบ้างครับพี่พี่
พี่ดำเชิญครับ
พี่ดำ <laughs> ปีนึงแบ่งยังไงบ้างครับในฤดูเมื่อไหร่และฤดูเมื่อไหร่แล้วมันเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ครับช่วงนี้ในฤดูเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่แล้วทำยังไงบ้างครับค่อยว่ากัน
ช่วงแรกผมจะทำสารนะครับช่วงฉีดช่วงกรกฎาสิงหาจะไปตัดช่วงมกรากุมภาครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่นอกฤดู
นอกฤดู
นอกฤดูนอกฤดู
อ๋อนอกฤดู
แล้วก็มาอีกครั้งส่วนมากมันจะออกมีนาแล้วก็
อันนี้ในฤดู
ในฤดู
ฤดู
อ๋อครับ
แล้วก็มาตัดช่วงมิถุนา
กรกฎา
กรกฎาครับ
อ่าอ๋อเป็นแบบนี้แล้วแบ่งแบ่งแปลงไหมครับว่าแปลงนี้ในฤดูแปลงนี้นอกฤดูอย่าง
เพราะการบางครั้ง
ไม่
นี้เลยใช่ไหมครับหรือว่ารวมๆกันอยู่
แบ่งแบ่งแปลงก็มีนะครับแปลงเดียวก็มี
โอ้โหฝีมือมาก
อย่างเช่นอย่างเช่นเนี่ยผมตัดไปแล้วนะแต่ว่าแต่ว่ามันยังมีชุดชุดเนี่ย
ครับ
ชุดหลังชุดหลัง
ชุดชุดหลังเนี่ยออกมาอีกเนี่ย
อ่า
อ่าเห็นไหมยังลูกลูกเท่ากับกำมือกำปั้นมือยังอยู่บนต้นเลยนะฮะ
อาจารย์ กำ อ่าไข่หาน นั่นแหละ
อ่า
มันก็มีมาอีก
มีมาอีก
มีมาอีกครับในแปลงเดียวกัน
อ๋อมันมีมาเองมาเองของมันเองเลยใช่ไหมครับ
ครับมีมาเองในแปลงเดียวกัน
นะเห็นอยู่บนต้นนะฮะ
ครับครับนั่นแหละ
โหเยอะเลยนะครับอันนี้อันนี้มีเองไม่ได้ทำนอกฤดู
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้ทำมันเป็นเอง
ซึ่งเป็นลักษณะภูมิประเทศเป็นลักษณะเฉพาะของ ของที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับว่ามันมีมันมีหลายรุ่นอยู่ในนี้เองใช่ไหมครับอ๋อแล้วเวลาขายที่นี่ขายยังไงครับท่านประธาน
ก็
มีลงมารับซื้อหรือว่าชุมชนตั้งยังไงกันบ้างครับ
คือคือ
ตั้งกลุ่มแล้ว
เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็มีการรวมตัวนะครับตอนก็ได้ก่อตั้งแปลงใหญ่นะครับภายใต้นโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็เกษตรจังหวัดนะครับแล้วก็ทางผู้ว่าราชการก็ให้มีการตั้งแปลงใหญ่นะครับปีนี้นะครับของพี่รณรงค์ก็เป็นสมาชิกหนึ่งในนั้น
ครับ
นะครับก็มีการรวบรวมนะครับ
อืม
รวบรวมผลผลิต มาที่กลุ่มแปลงใหญ่แล้วก็ให้พ่อค้ามาประมูลนะครับ
อืม
หรือว่าคัดแยกเกรดนะครับ
ครับผม
นี่คือปีแรกที่เราทำกันนะครับเพราะผมคิดว่าการทำแปลงใหญ่เนี่ยเราอยากทำให้เจอปัญหานะครับ
อือฮึอือฮึ
อยากทำให้เจอปัญหาว่าการรวบรวมแปลงใหญ่เนี่ยการคัดเกรดทุเรียนส่งออกนะครับภายใต้คุณภาพเนี่ยเราอยากทำจริงๆเป้าหมายของกับผมแล้วก็ทางหน่วยงานราชการเนี่ยอยากทำให้เจอปัญหาแล้วก็เอาปัญหาเนี่ยให้หน่วยงานราชการเนี่ยมาช่วยนะครับ
อ่าฮะ มาแก้ไข
มาแก้ไข รวมไปถึงของมหาลัยด้วยนะครับ
อืม ครับผมอืม
อยากให้มหาลัยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุเรียนจะอร่อยไม่ได้นะครับมันต้องมีสามองค์ประกอบหนึ่งเกษตรกรสองลงสามการตัดเก็บเกี่ยวนะครับ
ครับผม ครับ อืมอืมอืม
มาตรฐานต้องได้มีดินดีคนดีพ่อค้าดีนะครับนะบางทีอาจารย์บอกว่าทุเรียนทำไมถึงรสชาติอร่อยนะครับถ้าเราเก็บเกี่ยวไม่ได้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวของมันเนี่ยก็ไม่อร่อยครับไม่ว่าจะทุเรียนที่ไหนถ้าเก็บทุเรียนเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า
อืม อืมอืม ครับผม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่รสชาติไม่ดีแน่นอนถึงแม้ว่าจะดินที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอ่าเหมือนกันครับอาจารย์
ครับผม ครับ ผลิตทุเรียนตรงนี้ส่วนใหญ่ใช้สารเคมีใช่ไหมครับมีแบบอินทรีย์มาบ้างไหมครับตรงนี้
สมาชิกอินทรีย์ตอนนี้เราเรายังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีนะทำทำเป็นเคมีซะส่วนใหญ่
อ่ามีมีครับสมาชิกอินทรีย์แต่ว่าผลผลิตเขายังยังไม่ออกยังไม่ออกครับผม
น้อย ยังไม่เยอะไม่เยอะอ๋อยังไม่ออกนะอ๋อโอเคโอเค
นะ แล้วก็เอาเกษตรเขาเรียกว่าเกษตรผสมผสานใช้อินทรีย์ในเรื่องของทางดิน
อ่า ครับ
อย่างมูลสัตว์อย่างนี้นะครับอ่าเคมีก็ใช้ในทางใบทางลูกอย่างนี้ครับผมแต่ว่าภายใต้การใช้สารเคมีเนี่ยเราก็ต้องมีกรมวิชาการนะครับแล้วก็มีเกษตรมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของการระยะการฉีดพ่นระยะก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าสิบห้าวันหลังจาก
ครับ อืมอืมอืม อืมครับผม อืม
สมมุติว่าถึงกำหนดตัดเนี่ยก่อนเก็บเกี่ยวเราต้องงดใช้สารเคมีสิบห้าวัน
อืมอืมอืมไม่น้อยกว่าสิบห้าวันเราไปดูดินกันหน่อยครับว่า
ไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่านั้นครับผม ได้ครับได้ครับ
ลักษณะดินเป็นยังไงบ้าง ดินที่เนี่ยเฉพาะยังไงผมอัศจรรย์มากว่ามันเป็นดินพิเศษอะครับว่าถึงเนี่ยถึงได้พามาว่า พอเห็นเนื้อทุเรียนปั๊บเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่ละ
คือดินดินที่นี่อาจารย์
<laughs> มันไม่ใช่ดินอะฮะ
มันเป็นดินแดงนะครับอ่า
ครับ
มีความมันมีอัตลักษณ์พิเศษคือ
โอ้โหขุด
มันมีความเหนียวนะครับมีความเหนียว
ครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราให้มาดูดินกันเลยครับว่า เป็นอัตลักษณ์พิเศษเลยครับว่า
เขาเรียกว่า
ว่า
ดินมันปูนะครับ
ดินมันปูขอขอขอพั่วหน่อยเอาพั่วมาปะ ครับผม ดู ตรงนี้ครับอ่ะท่านผู้ใหญ่กับกับพี่รณรงค์รณฤทธิ์มานี่แล้ว ผมอยากให้ดูครับ คือคือที่เนี้ยแล้วนี่ขนาดว่าเราขุดมาจาก ขุดจากแปลงขึ้นมานะเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนแล้วก็ร่วนแล้วก็อุ้มน้ำดีมากเลยฮะอันเนี้ย
ซับน้ำดีนะครับผม
ครับซับน้ำดีแล้วก็อุ้มน้ำดีนะ
ฝนตกน้ำไม่ท่วมขังครับผมตกเป็นชั่วโมงเป็นคืนก็ไม่ท่วมขัง
ค่าน้ำไม่ท่วมขังแล้วก็ ครับเนี่ยดินลักษณะดินชุดนี้เป็นดินชุดที่
ครับผม
ที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยวันหลังนะครับถ้าจะเป็น จี ไอ หรือจะเป็นอัตลักษณ์ แล้วยิ่งทำด้วยด้วยกรรมวิธีที่
มีการจัดการ
การจัดการทาง
การจัดการกลุ่มนะครับ
ที่ดีใช่ใช่ครับผม
มีการจัดเก็บข้อมูล
ที่ได้ถามท่านประธานกลุ่มนะครับว่าตรงเนี้ยดินตรงเนี้ยครับมันมีเยอะไหมเท่าที่คุยกันก็คือมันเป็นเฉพาะจุดใช่ไหม
ถ้าตำบลถ้ำสิงห์เป็นแบบนี้หมดเลยครับเป็นแบบนี้หมดเลย
เป็นแบบนี้หมด ครับผม
ตำบลถ้ำสิงห์ก็ มีหกหมู่บ้านนะครับ
หกหมู่บ้านนะ
ครับผมมีมีห้าหมู่บ้านเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ ห้าหมู่บ้านเป็นแบบนี้นี่แหละครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าได้ทำโดย
ห้าหมู่บ้านเป็นแบบนี้ นะครับ
ได้ทำ แนววิธีที่ใช้สารเคมีที่เหมาะสมแล้วใช้ดินน้ำฟ้าอากาศของมันนะครับมันจะเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เลย
ครับผม
เราอยากให้เนี่ยถึงถึงได้แบบเป็นพามาดูกันนะครับว่าดินที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยซึ่งเป็นดินพิเศษนะครับลักษณะของดินนะครับที่อยู่ที่เนี่ยจะทำให้ผลผลิตที่เนี่ยไม่ว่าไม้ผลหรือผลไม้อะไรเนี่ยจะมี
รสชาติดีหมดเลยรสชาติดีครับผม
รสชาติที่ดีหมดเลย นอกจากทุเรียนแล้วมังคุดลองกอง
กล้วยหอม
กล้วยหอมต่างๆที่ส่งออกไปญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นน่ะรู้นะครับว่า
กล้วยไข่ ใช่ครับผม
ตรงนี้ดีแล้วก็มาที่นี่ก่อนเรานะครับก่อน
มาที่นี่มาที่นี่
ก่อนที่นี่ก่อนเราเนี่ยเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งแต่สมัยสงครามโลกมาแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่
เขามา survey ประเทศไทยทั้งประเทศแล้วเขารู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นยังไงตรงไหนแต่คนไทยเราอ่ะไม่ค่อยทราบกันทีเนี้ยหลังจากที่ทานทุเรียนแล้วก็เลยพามาครับว่าที่ใดก็ตามที่มีลักษณะดินแบบนี้นะครับให้พยายามใช้ดินน้ำลมไฟของที่ตัวเองนะครับสร้างอัตลักษณ์เหมือนกับที่ฝรั่งเศสเขาสร้างแชมเปญขึ้นมามีรสชาติเฉพาะตัวแล้วก็เลยติดคำว่าแชมเปญจริงๆแชมเปญมันคือตำบลแชมเปญนะเป็นหมู่บ้านแชมเปญที่ผลิตไวน์องุ่นตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยถ้าต่อไปเรา
ใช่เฉพาะตัว ตำบลใช่ครับ มีความพิเศษ
เออมีความพิเศษด้วยดินน้ำลมไฟของเขาเองเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพ่อแม่พี่น้องที่ถ้ำสิงห์นะเพราะฉะนั้นฝากท่านประธานกลุ่มว่าถ้าต่อไปทำผลผลิตที่มีอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้สารเคมีให้ปลอดภัยซึ่งได้รับการส่งเสริมอยู่แล้วเนี่ย
มีความพิเศษ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้ นะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่ จะมาซื้อผลิตผลเนี่ยครับอยากให้กลุ่มเนี่ย ไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่าครับว่าพอมีผลิตผลอะไรเสร็จปั๊บแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่ถ้ำสิงห์เนี่ยอยากให้ประกาศออกมาเป็นในทางเพจเลยก็ได้แล้วมีคนเข้ามาซื้อผลิตผลิตผลที่ถ้ำสิงห์อ่ะ
ครับผม
ส่งกองส่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังมีมีครับมีใช่ไหมครับอ่า
มีมีครับอาจารย์จริงๆแล้ว เราเรามีการก่อตั้ง
ครับ
เกษตรแปลงใหญ่ตำบลถ้ำสิงห์วังใหม่เรามีเพจของกลุ่มนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านพิมพ์ไม่ได้เลยเพจกลุ่มถ้ำสิงห์วังใหม่นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนถ้ำสิงห์วังใหม่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ผลผลิตยังพอมีอยู่นะครับยังพอมีอยู่ภายใต้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับผมมองถึงคุณภาพนะครับ
อ่าฮะ ใช่ใช่ครับ
การทำทุเรียนหรือผลไม้ต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ย
คือเราเก็บเกี่ยวอยู่ในห้วงเวลาที่เหมาะสมนะและก็จะได้คุณภาพนะ
ครับ ใช่ใช่
ผมพยายามปลูกฝังให้เกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มแล้วก็ในเรื่อง
ขาย ขายออนไลน์หรืออ่า
ขายออนไลน์นะครับสมาชิกขายออนไลน์ก็มีนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมอืม
ส่งเสริมเรื่องการขายออนไลน์นะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องควบคู่ไปกับการควบคุมคุณภาพด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญครับอาจารย์
ใช่ใช่ คือใช่ใช่ พวกนี้ก็เลยคิดว่าไม่เฉพาะมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มหาลัยอื่นๆที่จะเข้ามาทำวิจัยตรงนี้ บอกได้เลยครับว่าผมถึงอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์ก็จะไกล ไกลมากๆเวลาเดินทางมา มหาลัยที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าราชภัฏหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาแล้วก็ยกระดับคุณภาพของทุเรียนหรือผลผลิตที่ถ้ำสิงห์นอกจากกล้วยและอะไรอื่นๆอีกอะไรก็ตามเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเจอดินแบบนี้แล้วเนี่ยอะไรก็อร่อยหมด
ผลไม้อื่นครับผม อร่อยครับอร่อย
ขอขอให้ขอให้ใช้สารเคมีให้ปลอดภัยใช้อย่างถูกต้องแล้วก็มีกระบวนการผลิตที่ที่เหมาะสมนะครับอันนี้น่าน่าสนใจมากนะครับ
และและสิ่งสำคัญครับอาจารย์
ครับ
ผมก็ขอบคุณรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ครับผม
ที่ให้หน่วยงานเกษตรจังหวัดก็ดีกรมวิชาการเกษตรก็ดีนะครับของพาณิชย์จังหวัดก็ดีที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการตลาดนะครับเรื่ององค์ความรู้นะครับเรื่องการทำ
ครับ ครับ
จี เอ็ม พี
ครับ
การทำแก๊ปต่างๆเนี่ยคือเป็นเขาเรียกมาตรฐานขั้นพื้นฐาน
อืมอืมอืม
ซึ่งเกษตรกรต้องมีนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราแข่งขันไม่ใช่จะแข่งขันเฉพาะเกษตรกรด้วยกันนะครับ
ใช่ขั้นพื้นฐานเลย ใช่ต้องรู้แล้วครับ ครับ
เรายังต้องแข่งขันกับเวียดนาม
ใช่ใช่
มาเลเซียนะครับ
ใช่ใช่
เนี่ยคือผมเนี่ยเป็นประธานแปลงใหญ่ก็พยายามปลูกฝังนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับเกษตรกรว่าต่อไปเนี่ยมาตรฐานขั้นต้นเนี่ยเราต้องมีครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ไม่ทอดทิ้งพวกเรานะครับ
ครับครับ ดีดีครับผม
กลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มเล็กๆจริงนะแต่ใจใหญ่ครับอาจารย์
พี่รณรงค์เนี่ยหลังจากที่ได้เจอการทำมาตรฐานแกปหรือ จี เอ็ม พี อะไรไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงครับ สบายมากเราทำได้อยู่แล้วหรือว่ามันต้องค่อยๆปรับตัวกันยังไงบ้างครับตรงนี้
การทำแก๊ปทุเรียนนะครับ มันก็ทำไม่ยากนะครับ เนื่องจากหน่วยงาน สำนักงานการเกษตรนะครับ เข้ามาดูแล
อืม
เป็นอย่างดีนะครับ
แต่ตอนนี้คือ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะครับอาจารย์
ครับ
ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราแล้วชาวแปลงใหญ่ถ้ำสิงห์วังใหม่วันนี้ได้รับโอกาสที่ดีเลย
ว่า ครับ
อาจารย์มาที่นี่นะ อยากให้เอาเนื้อทุเรียนไปวิเคราะห์ที่ว่ามันที่อาจารย์บอกว่ากินแล้วอร่อยหวานมันเนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้ามีผลวิจัยหรือว่าผล สามารถยืนยันได้ว่าที่นี่มันของดี
ครับ
ผมว่าจะเป็นผลดีเลยครับอาจารย์
เราทำสถิติไว้ครับว่าแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งอยู่เท่าไหร่แล้วความอร่อยอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับผม
เราทำสถิติไว้แล้วก็เลยอยากจะเรียนว่าไม่เป็นไรปีนี้เอาเท่าที่ได้ไปวิเคราะห์ดูก่อนแล้วก็ต่อไปเนี่ยเอ่อ
ได้ครับ แต่ยังมีอาจารย์เดี๋ยวพอ
เราทำต่อกันได้อีกครับ
สิงหายังมีอีกครับ
ยังมีอีกรอบนะ
อ่าเชิญอาจารย์มาอีก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิงหาเราจะลงกันมาอีกรอบนึง
นะครับ วันสิงเดือนสิงหาน่าจะเป็นปลายเดือน
ปลายเดือนนะ
เดี๋ยว
กรกฎา
จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
นะกรกฎาสิงหาอีกสองเดือนเราเจอกันนะพี่ดำ
อีกสองเดือนอีกสองเดือนเจอกันใหม่นะ
ครับท่านประธานอีกทีหนึ่ง
มาพิสูจน์ว่าก็ดินแบบนี้เหมือนกันอีก
ครับ
อันนี้รุ่น รุ่นของพี่รณรงค์ที่ว่าลูกลูกเท่าไข่ห่านเนี่ยครับอ่าเท่าไข่ห่านนะ
อ่าลูกไข่ห่านตอนนี้ครับ
ก็
อีกเดือนสิงหา
คาดว่าจะเก็บประมาณปลายเดือนสิงหาเป็นต้นไป
อ่า งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้พี่รณรงค์ไว้แล้วเดี๋ยวเดือนสิงหาผมจะมาเยือนอีกหนึ่งรอบเพราะว่าสิงหา
แต่แปลงนี้จะไม่ให้กินแล้วนะอาจารย์
ฮะ
เราจะไปกินแปลงใหม่
อ๋อได้
เพราะแปลงนี้อาจารย์ยืนยันว่าอร่อยเราจะไปกินดูที่รสชาติจะเหมือนกันไหม
แล้ว คือจริงๆอยากรู้ว่าจะทำสถิติไว้ว่าแปลงเนี้ยของพี่รณรงค์เนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยมันเนื้อมันเป็นยังไงมีกลิ่นยังไงบ้างจะจะเก็บเอาไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแปลงอื่นๆกันว่าในกลุ่มเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดือนสิงหาเราจะมาอีกรอบนึง
อ่าครับผมได้ได้ได้ ครับผม
อันนี้เราก็มาดูมะละกอนะครับพี่ดำได้ปลูกเอาไว้แซมอยู่นี้ไว้นะครับก็ลูกใหญ่มากเราบอกแล้วครับว่าถ้าเจอดินแบบนี้ผลิตผลที่ออกมาจากแปลงแบบนี้แล้วดินแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีคุณภาพดีมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างและที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ที่ผ่านมาก็ ที่ผมผ่าผ่าดูผ่ากินนะครับ เนื้อมันจะหนา
เนื้อหนาสีสีสีเป็นไงสี
สีแดงเนื้อหนาสีแดงนะครับ
แดงแดงแดงสดเลยไหมแดง
แดงแดงสดเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วเป็นไงครับเวลาสุกยังแข็งอยู่หรือว่านิ่มเละ
แข็งแข็งหวานเลยครับ
อ่าเห็นไหมแข็งหวานเลยครับรสชาติหวาน
รสชาติดีรสชาติดีหวาน
รสชาติดี
ครับ
มีกลิ่นหอมๆอ่าเนี่ยก็ถึงได้บอกว่าดินแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเหมือนกับได้ซับอยู่ในดินจริงๆแล้วผลิตผลอะไรที่อยู่ที่นี่นะครับท่านคอยติดตามเพจของกลุ่มถ้ำสิงห์วังใหม่ก็มีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาขายท่านก็ติดตามซื้อได้เลยครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อครับพี่
ครับ ครับผม
ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทุเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างอันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดชะนีให้กันดูนะครับว่า
ครับ
เนื้อเนื้อชะนีเป็นยังไงบ้างครับจากของพี่ดำโอ้สุกแล้วนะลูกนี้มีดลงวืบหายไปเลยครับดูดมีดไปเลยครับต้นอายุสามสิบห้าปีโอ้โหเนื้อจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อุ้ยอะโอ้โห ครับอันนี้ก็โหเนื้อ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับมี อุ๊บมันงอม
งอมงอมงอม
เอ่อดูสีเนื้ออุ้ย ครับเดี๋ยวดูสีเนื้อนะครับว่า นี่งอมไปนิดนึงครับเนี่ยดูสีเนื้อ ครับสีเนื้อเหลืองเหลืองเข้มมากครับ
งอมเกินนี่งอมเกิน
อันนี้งอมงอมไปแล้วครับ
งอมเกิน
อืม งอมไปนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราดูหมอนทองต่อเดี๋ยวผมขอผมขอชิมแป๊บนึงฮะว่าเนื้อมันเหนียวไหม ติดเพดานเลยพี่ เนื้อเนื้อเนื้อเหนียวติดเพดานเลยครับอันนี้ขมไหม ขมน้อยนะครับเละขนาดนี้ เริ่มเป็นปลาร้าแล้ว ไม่ได้ขมติดปลายลิ้นแบบทั่วๆไปนะครับ รสชาติก็กลมกล่อมพอสมควรใช้ได้พี่ นี่ขนาดงอมแล้วนะ
งอมงอมงอม
ยังไม่ขมเลยนะเนี่ยยังยังแบบไม่ขมแบบกินไม่ได้อะที่คนไทยกินไม่ได้
งอม
เดี๋ยวเรามาดูหมอนทอง อ่ะพี่ลอง
ลูก
<laughs> พี่ดำพี่ดำช่วยเปิดหมอนทองกัน ต่อดูว่า ได้ไหมลูกนี้ได้เนาะ
ลูกที่ขั้วหลุดเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ลูกนี้เลยนะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ อันนี้กรอบนอกนุ่มในก็ยังดีครับ น่าจะได้เนาะ
ได้
เออมีดวิ่งอย่างขนาดนั้นนี่สบายมากเลย อืม ดำเปิดเลยครับ โอ้โห พี่ดูเปลือกดิ อืม เปลือกบาง อืม เนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งเปลือกบาง นะครับ อันนี้ เห็นไหมครับว่าเนื้อ เนื้อไม่ธรรมดาเลยครับ เนื้อแห้งเปลือกบางมาก
กรอบนอกนุ่มในนี่
กรอบนอกนุ่มในพอดี แล้วขออนุญาตให้ดูอ่ะ
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูตรงนี้
ลองดู
อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนะฮะ นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้ก็ จะเห็นเนื้อว่า เนื้อไม่ได้เป็นริ้วๆเลยนะ อันนี้ ผ่ามาแล้วนี่ฮะ เนื้อเป็นชั้น เรียงกันมานะครับ ไม่ได้เป็นริ้วๆนะครับ
บิดบิดเนื้อก่อน
อืม เนื้อเป็นครีม หวานมันเนื้อแห้งมากครับผม นี่ก็เชิญชวนนะครับ ท่านใดที่สนใจ ในรอบต่อไปเดือนสิงหาใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ่า สามารถซื้อออนไลน์ได้ที่พี่ดำนะครับ รณรงค์เสนแก้วนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ทุเรียนที่นี่เดือนสิงหานี้เท่านั้นนะครับ
อร่อยไหมอาจารย์
อืม
อร่อยนะ
<laughs> ก็เรียกว่าถึงถ้ำสิงห์แล้วครับ <laughs> เนื้อเป็นครีมมากเลยครับ ไม่ ไม่ได้หวานโดด มันจะนัวแล้วก็หวานมันควบคู่กันไป นะครับ ถ้าเรากินทุเรียนแบบนี้เนี่ยมันจะอร่อยมาก มันกินได้เรื่อยๆ แต่ถ้าหวานโดดเกินไป
นี่
มันจะเบื่อนะครับอันเนี้ย
ครับแบบนี้กิน มันมันชวนกินเลยแบบนี้ครับมันชวนกิน
มันชวนกินใช่ใช่ แล้วก็มีกลิ่นหอมมันอ่อนดอกไม้ออกมาด้วย ก็เชิญชวนเรามาชิมทุเรียนของ ถ้ำสิงห์ได้นะครับ
ครับ
ก็ที่อยู่ก็ได้ให้ไว้แล้วข้างล่างนะครับ ตอนท้ายคลิป เดี๋ยวเราติดตามกันครับ วันนี้นะครับขอบคุณท่านประธานแปลงใหญ่นะครับ พี่ปรีชาเสนแก้วแล้วก็เจ้าของพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคือพี่รณรงค์เสนแก้วนะครับ
ครับผม
เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับ อยากจะติดต่ออยากจะได้ผลผลิตยังไงนะครับ ขอเบอร์นะครับ
อ่าเบอร์เบอร์ผมนะครับเบอร์ประธานเองนะครับ
ครับผม
อ่าศูนย์หกสาม หกหนึ่งสี่เจ็ดแปดหนึ่งสี่ครับผม
ครับ แล้วถ้าจะมาที่บ้าน
ของผม
ศูนย์หกสาม หนึ่งแปดหก สามหกเก้าหนึ่งครับ
ครับผมก็ติดต่อท่านได้นะครับแล้วก็มีข้อมูลผลิตผลที่จะวางจำหน่ายในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเนี่ยติดตามได้ที่เพจ
แปลงใหญ่ตำบลถ้ำสิงห์วังใหม่ครับผม
ท่านที่ติดตามอยู่นะครับก็ผมยอมรับว่าเมื่อได้เห็นดินแบบนี้แล้วท่านมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่นี่ได้เลยครับมหาวิทยาลัยต่างๆเลยที่อยู่ในพื้นที่จะมาวิจัยผมก็อยากให้มาช่วยวิจัยและพัฒนาให้ทุเรียนที่นี่หรือผลิตภัณฑ์ที่นี่เนี่ยครับมีเอกลักษณ์และมีลักษณะเฉพาะตัวนะครับเพื่อทำตลาดที่ดีๆต่อไปครับผมสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณไว้เท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีคัรับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ